สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูมาชม วันนี้ผมจะให้ดู หม้อแปลงสะสมผมก็คือเป็น งานที่สร้างขึ้นมา เพื่อสะสมเป็นงาน size mini คือภายในก็จะเป็นแกนขนาด <coughs> แกนขนาด สี่ร้อย มิลลิแอมป์ตามที่ผมเคยได้ลงรูปไปเมื่อ เร็วๆเนี้ย ก็เป็น สี่ร้อย มิลลิแอมป์ ได้มาก็มาตัดต่อกันสองแกน ก็จะตกอยู่ประมาณ แปดร้อย มิลลิแอมป์ แต่ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์เกรด เก้า มิล ตามที่จริงตอนแรกว่าจะใส่แค่ สองสาม ตัว คราวนี้พอดีทรานซิสเตอร์เมื่อก่อนมันมีเยอะทรานซิสเตอร์เกรด พรีเมียมพวกนี้ ก็เลยใส่ไปข้างละสี่ตัว เป็นไฟระดับเดียว ไฟเบาๆ เดี๋ยวให้ดูว่าใหญ่แค่ไหน ไอ้ตัวนี้เป็นหม้อแปลงขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง คูณ ยี่สิบห้า คือแกนขนาด สอง แอมป์มาแหละ เดี๋ยวให้ดู หม้อแปลงขนาด สอง แอมป์วาง พอดีเดะเลย ให้ดูเด่น เท่ากับหม้อแปลง พูดง่ายๆก็เท่ากับโทรศัพท์ iPhone เครื่องหนึ่ง ความหนาอยู่ที่ประมาณ ห้า เซน เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูว่า ไอ้ตัวนี้ผมใช้แบบ อะแดปเตอร์ เอ็กซ์ ที หกสิบ เสียบเลย ก็คือ ใช้แบบนี้มันจะดีดีกว่าการใช้หูคีบเนี่ยเราใส่หางปลาติดไว้ เวลานั้นเราก็ใช้ตัวนี้เสียบมันจะทำให้ดีกว่าพวกหูคีบหูคีบคือมันจะมีข้อเสีย ตรงที่ว่ามันคอยหลบบางทีเวลาเราใช้งานไปใช้งานมาบางทีมันหลุด ใช้แบบนี้จะดีกว่า พอดี จับกล้องมือหนึ่งอีกมือหนึ่งเสียบต้องประทานอภัยอาจจะ ยากหน่อย เสียบได้ละ คราวนี้เครื่องของผมจะแตกต่างจากเครื่องที่ผมทำขายตรงที่ว่า เครื่องที่ทำขายสายสวิตช์จะเป็นสองเขี้ยวแต่อีตัวเครื่องที่ผมใช้ก็คือจะเป็นสามเขี้ยว สายสวิตช์ตัวนี้ ก็คือสวิตช์ ก็เป็นแบบถอดเข้าถอดออกปกติตามสเปคที่ผมทำเลย ผมว่ามันดู ดู ดูเขาเรียกดูเป็นระเบียบดี เวลาเราสวมเข้าไปปั๊บเราก็หมุนเหมือนกับคล้ายกับไม้แหละ แต่ไอตัวนี้จะติดวัดโวลต์เป็นดิจิตอลเพราะว่าหม้อแปลงมันขนาดเล็ก ตอนนี้ไฟเหลืออยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวลองกดสวิตช์ให้ดู เสียงเงียบมาก อ่ะเดี๋ยวจะเสียบปลั๊ก เทสดูว่าไฟอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะตอนนี้ผมคีบ เนี่ย <coughs> คีบไอตัววัดโวลต์ตัวนี้ วัดโวลต์ตัวนี้สเกลอยู่ที่ห้าร้อยโวลต์ เดี๋ยวจะให้ดูว่า โวลต์แบบไม่ผ่านโหลดนะ ไฟอยู่ที่ร้อยโวลต์เพราะว่าตอนนี้ร้อยกว่าร้อยห้าโวลต์ ก็เพราะว่าตอนนี้แบตเริ่มอ่อนแล้ว <coughs> จาก สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็เหลือ สิบเอ็ดจุดหกจุดห้า พอปล่อยสวิตช์ก็จะขึ้น แล้วจุดสำคัญของการทำหม้อแปลงในสไตล์ผมนะไม่ได้มีหลักการอะไรมากมาย ก็เป็นแบบ <coughs> หลักแบบบ้านๆตามเขาเรียก ตามภูมิปัญญาของตัวเอง อันนี้หลอดขนาดสองร้อยวัตต์ อ่ะให้ดูว่าตอนที่ยังไม่ผ่านโหลดไฟอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะพอผ่านโหลดเข้าไปเนี่ยโหลดสองร้อยวัตต์ พอดี ขั้วมันชนกัน เวลาเราเอาไอ้ ไฟขาออกชนกันเนี่ย มันอาจจะทำให้ทรานซิสเตอร์ถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้คุณภาพไม่ดีพอจะทำให้ทรานซิสเตอร์เสียได้ ก็คือ ถ้าเขี่ยกันเฉยๆไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเอาจี้กันไว้อาจจะทำให้ทรานซิสเตอร์เสียได้อ่ะเดี๋ยวดู จากไฟร้อยโวลต์เหลืออยู่กี่โวลต์ เหลืออยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ โวลต์เนี่ยแค่เนี้ย ก็หากินได้ ไม่จำเป็นต้องแรง กดทิ้งได้เลย กดทิ้งไปแบบ ไอ้ควันคามือก็ได้แต่ตั้งแต่ผมใช้มายังไม่เคยเลย ให้ดูไฟ เห็นไหม จาก สิบเอ็ดจุดเจ็ด พอโดนโหลดเข้าไปปั๊บเหลือ สิบเอ็ดจุดสามจุดหนึ่ง นี่คือจุดสำคัญว่า บางคนบอกว่าทำไมเครื่องผมเอาไม่ค่อยอยู่ ก็คือแบตเตอรี่เป็นจุดสำคัญคือถ้าแบตมันไม่ดี แบตไม่ดียังไงคือตอนเราไม่กดเนี่ยไฟอยู่ สิบสอง สิบสาม โวลต์พอเรากดปั๊บเหลืออยู่แปดเหลืออยู่เก้าโวลต์อย่างเงี้ย มันก็มีปัญหา ก็คือจุดสำคัญให้เราเช็คดูว่าเออเวลาเราใช้งานอะ ไฟมันเหลือเท่าไหร่หรือว่าแบตมันเริ่มเสื่อมสภาพหรือยังนี่อะไรจุดสำคัญ นั่น <coughs> ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่เพียงแค่ว่าทำไปแบบปูปูปลาปลาแต่ทำไปในสไตล์หม้อแปลง MR-P เอาประมาณนั้น ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด เป็นกำลังใจ พอดีไม่ได้ใช้นานหม้อลูกนี้ หม้อแปลงมันมีปัญหาก็เลยแกะออกมาบูรณะซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไข เอาไว้ใช้ใส่กระเป๋ากางเกงได้ตัวนี้ แบตสำหรับตัวนี้ตามที่จริงอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้หรอก ตามที่จริงแบตประมาณสักสามแอมป์ ก็ใช้งานได้ สามแอมป์สองแอมป์นี่ใช้งานได้แหละ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรมากมาย อ่ะเดี๋ยวหาดู gripper กัน เดี๋ยวจะดูว่า กระแสขาออกออกอยู่กี่แอมป์โดนโหลดสองร้อยวัตต์เข้าไป gripper วัดแอมป์ ปึ๊บคีบคีบวัดแอมป์ดู บางคนบอกว่า อยากจะรู้ว่าแรงไม่แรง เห็นไหมไม่เห็นแรงเลยแค่ ศูนย์จุดสี่เก้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ประมาณ เกือบจะครึ่งแอมป์ หลอดสองร้อยวัตต์กินไปประมาณเกือบจะครึ่งแอมป์ แต่เห็นว่าเล็กๆอย่างเงี้ยก็ดัน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ติดอยู่นะแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายแค่พอติดๆแดงๆเฉยๆนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องแรงเห็นหลายๆคน ไขว่คว้าที่อยากจะแรง แต่ก็สำหรับผมผมไม่ได้ต้องการความแรงคือ มันอยู่ที่คนใช้ <coughs> แล้วบางคนที่โลกสวยอาจจะบอกว่าโอ้ ไอ้พวกหม้อพวกนี้มันผิดกฎหมาย ก็ลองไปศึกษาดูตามที่จริงมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอก คืออุปกรณ์พวกนี้มันก็คืออินเวอร์เตอร์ดีๆนี่แหละ แต่เพียงแค่ว่า คนที่เอาไปใช้อะใช้ให้ถูกหรือใช้ให้ผิด มันก็เหมือนกันกับเปรียบเปรียบเทียบง่ายๆเนาะเหมือนกันกับมีดกับจอบกับเสียมนั่นแหละ ถ้าเราไปใช้ในที่ที่ถูกมันก็ไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเราไปใช้ในที่ที่ผิดมันก็เป็นอาวุธนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทั้งคุณและโทษอยู่ที่เราจะเข้าจิตเข้าใจในการใช้อ่ะยังไงก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมสวัสดี